ขามึงใส่ขามึงขามึงขาใส่ใคร มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม ฮะ มึงทำหน้าแลบลิ้นใส่ใครแลบลิ้นปิ้นตาเลยฮะ คุณจะเอายังไง คุณจะเอายังไง โอ้โห แม่นจังวะ เออวันนี้เล่นเรื่องกลางยังเลย อุ้ย
ฉันได้คนที่สอง
เดี๋ยวนะ เราสิบเขายังสิบเอ็ดอีกนะ ขามึงใส่ขามึงขามึงขาใส่ใคร มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มึงขำใส่กูมึงจะเอาใช่ไหมฮะ
ตาฉันแล้ว
มึงโดนกูแน่ มึงไม่ต้องมาร้องไห้กูจริงแล้วมึงโดนกูแน่ ขำใส่ใครมึงขำใส่ใครโดนแน่นะ โดนแน่
หก
มึงโดนแน่แน่มันมันยึดเมืองเราแน่นอน ยังไง มันจะเอาใช่ไหม โดนแน่นอนเดี๋ยวก่อนนะมีอะไรให้เราซื้อบ้างวะ โอ้โห ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้แม่งเบิร์ดด้วย เบิร์ดด้วยฮะเอาแล้วเอาแล้วเล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว มีแต่เมืองเขาแล้วไม่ต้องมีเมืองกูแล้ว สบายแล้วงานนี้
ตาฉันแล้ว
อืม
หก
เบิร์ดโนเบิล เบียววะเบียววะเบียววะเขามีเลโอนาร์โดด้วยนะ ไอ้นี่มันสายสร้างแลนด์มาร์กนะ เป็นก้อยเจอแบบนี้ ปัดเกมทิ้งแล้ว เฮ้ย เบิ้ลไปนะ ถ้าเกิดรอบนี้เบิ้ลอีกกูว่าไม่ใช่แล้วมึงอะเพื่อนฮัลโหล อย่าบอกนะว่าคุณมีสี่อะ อย่าบอกนะว่าคุณมีสี่อ่ะ ผมจะเดินไปครบรอบเลยมันเดินไปสามรอบเนี่ย
สี่
โอ้โหเฮีย โอ้กูว่าแล้ว
ตาฉันแล้ว
งานมาอีกแล้วทุกคน เต็มคาราบู
สอง ตาฉันแล้ว
ไปดูวันนี้พี่เบิร์ดงงงตึงตึง หรือเกมมันตึงงงอะไรไม่ได้งงงงตรงไหน ไม่ได้งงเลยก็เล่นปกตินี่แหละ เล่นปกติแหละแต่ว่าเกมมันตึง
สอง
เกมไปฝั่งนี้มันมันเล่นแบบ
ตาฉันแล้ว
มึงเล่นอะไรมึงวะไอ้แม่งมึงเล่นอะไรมึงวะมึงจะเอากูใช่ไหม จะเอากูไหมน้อง จะเอาใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
จะเอาใช่ไหม มึงจะเล่นใช่ไหม
สิบเอ็ด
เด็กมันจะเล่นวะเล่นแม่งนี่แต่มันใช้ลีโอนาร์โดนะ เด็กมันจะเล่นนะทุกคนเล่นแม่งทีนี้ โอ้โห จัดแบบเต็มคาราเบล จัดเต็มคาราเบลจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมมันมัน double ละรัวกันนะเนี่ยเบิ้ลรัวสู้กันอยู่เนี่ย ไอ้เรามีแถวอยู่มีแถวอยู่มีแถวอยู่รอแป๊บ รอแป๊บ
สี่ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
กลับไว้ก่อน มันยึดเมืองสร้างออเลย
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
วู้
เก้า
ตุ้ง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  ห้าหกเจ็ดว่ะ
สาม
อะไร ยึดจังอะ เรานี่อีลูกช่างยึดนะเราอะ ยึดเก่ง
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะตาฉันแล้ว
มันไม่มียึดเมืองว่ะ หมดเลย ไม่ให้เว้ยไม่ให้เว้ย จะเอาใช่ไหม ฮะ มึงทำหน้าแลบลิ้นใส่ใครแลบลิ้นปิ้นตาเลยฮะ จะเล่นใช่ไหม เดี๋ยวรู้สึกเดี๋ยวรู้สึกโดนแน่ โดนแน่ไอ้น้อง
ซื้อต่อสำเร็จ
เบอร์สองกัน
ตาฉันแล้ว double สอง
บรุ้งอ่ะ
ตาฉันแล้ว
หกห้าห้าหกเจ็ดสองสามสี่ วูดิ เอาดีๆดิวู อย่าพูดเยอะเจ็บคอ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองห้าหกเจ็ด
double สอง สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อื ม
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยสิบสอง
ดูดิ ดูดิมันมีอะไรบ้าง สร้างแถวหนึ่ง
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลยสร้างแลนด์มาร์ค
จัดแลนด์มาร์คไว้ก่อนหนึ่งที ต้องโฟกัสแถวสามแหละจริงแล้วอะ ทำไมวันนี้ดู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 ดานไม่เก่งใจใคร Ford Ranger Generation ใหม่ จอในแล้ววันนี้ทั่วประเทศไทย ลิ้นมึงเป็นอะไรกูก็ไม่เข้าใจ อะไรวะเนี่ย สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองได้นะ เผื่อได้สิบก็ตัดเมืองครับ เฮ้ยอย่าเอาแถวสามไป ผมล็อกของผมไว้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวแม่งจะเอาสิบสิบเอ็ดสิบสองไม่ได้ละ
ห้า
อังกฤษ
ตาฉัน เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด
แก้ยังไงวะเกมท่าไหนวะเนี่ย จะแก้เกมท่าไหนวะเนี่ย หวยงงไปหมดละ สี่ห้าหกเจ็ด
แปด
โดดไปน้อง โดดไปดิไอ้น้อง ไงวะ มึงแลบลิ้นใส่ใครมึง
ตาฉันแล้ว
แลบลิ้นใส่ใคร มึงแลบลิ้นใส่ใครครับไอ้น้อง
สี่
เฮ้ยเอาสี่ไหม
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
หนึ่งสองสามสี่ มันไปขายอยู่แล้วแหละเออไปขายอยู่แล้วแหละ มันมีตังค์มันมีตังค์มันมีคลังเออมันมีคลังอะไรมันมีตังค์อยู่
ตาฉันแล้ว
มันยอมไม่เธอไม่เดินเธอหนึ่ง
สี่
วูขอสามนะวู รอบนี้ขอสามนะวู อย่าเยอะด้วยขอร้องวู งั้นกูจะไล่มึงไปกินก๋วยจั๊บละ ถ้าไม่ให้สามจะไล่ไปกินก๋วยจั๊บจริงๆนะ
ตาฉันแล้ว
เอาสามมา
ตาฉันแล้ว
โอ้โห มึงไปกินก๋วยจั๊บเลยไอ้วู ไอ้จอนหวู จอนหวู อืม ตัดเมืองมาก่อนตัดแต้ม ตัดเมืองแล้วตัดแต้มมาก่อน
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
สิบ จอนหวูจอนหวู หัวมันจะไปสร้างแลนด์มาร์คฝั่งนู้นนะดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ๋ยยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ต้องตัดเมืองผมแล้วคุณน่ะ คุณต้องตัดเมืองผมแล้ว คุณจะเอายังไง คุณจะเอายังไง
เก้า
โอ้โห แม่นยังวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มึงก็แม่นเกิน สิบห้าเหรอ
ตาฉันแล้ว
อืม ตังก็เหลือสิบแปดเขาใส่แค่หลังเดียวเขาก็ชนะแล้ว ใส่แค่หลังเดียวเขาก็ชนะแล้ว เฮ้ยการไม่มาว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
วูกูก็ไม่ทำหน้าที่เลย
ตาฉันแล้ว
ไล่แม่งไปกินก๋วยจั๊บชิบ
Double
เฮ้ยได้อยู่เว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะนับก่อน
ตาฉันแล้ว
หนึ่ง สองสามสี่ห้าเอา เอา
สาม เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เอา เอา
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าเก่าไอ้น้องมึงเก่าผิดคนละ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding.